ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการตรวจเยี่ยม กิจกรรมร่วมสร้างเด็กอำนาจเจริญรุ่นใหม่ ไอคิวเกิน หนึ่งร้อยสาม โรงเรียนบ้านหัวดอนขามสามัคคี หมู่ สี่ บ้านหัวดอน ตำบลไม้กลอน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยนายสนธยา อุ่นเวียง ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ระดับชั้นอนุบาล สอง มีนักเรียนจำนวน เก้า คน ครูประจำชั้น นางสาวพรทิมากันภัย ระดับชั้นอนุบาล สาม มีจำนวนนักเรียน ห้า คน ครูประจำชั้น นางออนวดี คุณสมบัติ รวมจำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลทั้งสิ้น สิบสี่ คน โรงเรียนบ้านหัวดอนขามสามัคคี ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน เพื่อพัฒนานักเรียนระดับชั้นประถมวัย ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย จัดตาม หก กิจกรรมหลักดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและกระตุ้นให้เด็กได้มีการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ ตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เสียงปรบมือหรือจังหวะจากเครื่องดนตรีมาประกอบการเคลื่อนไหว และฝึกให้เด็กปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะ การเรียนรู้ ได้ฝึกการทำงาน และอยู่ร่วมกับผู้อื่น ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ กิจกรรมที่มุ่งฝึกให้เด็กได้มีโอกาส ฟัง พูด สังเกต สำรวจ และคิดแก้ปัญหา ใช้เหตุผล เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสาระที่เรียนรู้ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกให้เด็กแสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน การฉีกปากกระดาษ การพิมพ์ภาพ การร้อยลูกปัด การประดิษฐ์ และอื่นๆ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก และการประสานความสัมพันธ์ระหว่างมือกับสายตา สี่ กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอิสระ ตามมุมที่จัดไว้ในห้องเรียน เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมบทบาทสมมติ มุมวิทยาศาสตร์ มุมบ้าน มุมหนังสือ เป็นต้น เด็กมีโอกาสเลือกเล่นตามมุมต่างๆได้อย่างเสรีตามความสนใจ และความต้องการของเด็ก เพื่อฝึกให้เด็กรู้จักการอดทนรอคอย ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กมีโอกาสออกไปเล่นนอกห้องเรียน เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม เล่นทราย การละเล่นพื้นบ้านต่างๆ เพื่อเป็นการเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ให้มีความแข็งแรง เหมาะสมตามวัยของเด็ก หก กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎกติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียว หรือเล่นเป็นกลุ่มได้ กิจกรรมเกมการศึกษาช่วยฝึกให้เด็กรู้จักสังเกต เปรียบเทียบ คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอด ด้านโภชนาการ เด็กได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีสารอาหารครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ จัดสรรอาหารเสริมหรือนมให้กับนักเรียนอย่างครบถ้วนและต่อเนื่องตลอดทั้งปี เด็กได้มีการทำความสะอาดช่องปากหลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ เพื่อลดปัญหาทางช่องปาก เด็กได้มีการฝึกสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิก่อนนอน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย จัดกิจกรรมการทดลองและได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ ครูยังได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนได้อย่างเหมาะสม เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัยเพื่อพัฒนาทักษะทางสมอง ในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาสำหรับครู เข้าร่วมอบรม เรื่องการเฝ้าระวังและการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย หรือ ดี เอส พี เอ็ม แนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับการร่วมสร้างเด็กอำนาจเจริญรุ่นใหม่ให้ ไอ คิว เกิน หนึ่งร้อยสาม มีดังนี้ ครูเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการใช้คู่มือเรื่องการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย หรือ ดี เอส พี เอ็ม จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพนา และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ มีการร่วมมือกับผู้ปกครองในการกำกับติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสอบถามและสังเกตพฤติกรรมของเด็กเมื่ออยู่ที่บ้าน ผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จากนั้นครูใช้เครื่องมือและแบบบันทึกข้อมูลการเฝ้าระวังการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย หรือ ดี เอส พี เอ็ม ซึ่งดำเนินการโดยคำนึงถึงอายุของเด็กเป็นรายบุคคล จากการดำเนินการเกี่ยวกับการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านหัวดอนขามสามัคคี ได้ดำเนินการกระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามคู่มืออย่างเหมาะสม โรงเรียนบ้านหัวดอนขามสามัคคี ขอขอบคุณคณะตรวจเยี่ยมเสริมพลัง ภาคีเครือข่าย ร่วมสร้างเด็กอำนาจเจริญรุ่นใหม่ให้ ไอ คิว เกิน หนึ่งร้อยสาม อำเภอพนาเป็นอย่างสูงค่ะ